เบิ่งนะพี่น้อง snow ลงมางาม แต่ว่ามื้ออื่นมันสิหนาว เพราะว่าเวลา snow หยุด แล้วมันก็จะเป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็ง อ่า มันก็เฮ็ดให้อากาศหนาวเย็นเย็นขึ้นเนาะ ถนนก็สิลื่น เพราะตอนนี้ ตอนนี้ snow ลงมาใหม่ๆสิ มันจะนุ่ม มันจะ มันจะเป็นแบบคล้ายนะอ่า ปล่อยนุ่น เป็นคือมักนุ่นเนาะ มันจะเบาๆ มันก็เป็นภาพที่สวยงาม แล้วมันก็บ่หนาว ประมาณ about about thirty degree ตอนนี้เนาะ ประมาณสามสิบองศาหรือว่าจั่งใดนี่ล่ะ สิพาย่างไปทางหลัง อันนี้ก็เป็นต้นนะ ต้นไม้แอปเปิลเนาะ เวลา snow ตกลงมาค้าง snow เบาๆตกลงมาค้างนี่เพิ่นเพิ่นก็สิงามเนาะ เป็นคือดอกฝ้ายนี่เนาะ งาม นี่พี่น้อง snow ใหม่สิงามหลาย นี่เนาะพี่น้องเนาะ snow ตกใหม่ๆจั่งซี้งาม งามหลาย เดี๋ยวสิพาย่างไปทางหลัง ทางหลังนี้ <laughs> หัวยาง เบิ่งมันตกมาค้างต้นดอกไม้ มันก็จะเป็น เป็นปอย เป็นปอยแบบ เป็นคล้ายๆยองฝ้ายเนาะ คล้ายๆยองฝ้าย จับอยู่ ดอกต้นไม้ที่มัน มันตายแล้วเนาะ แต่ว่าต้นเพิ่นยังบ่ล้มอยู่ โอเค เบิ่ง เดี๋ยวพี่น้อง อันนี้เป็นหลังบ้านเนาะ แล้วก็สิย่างไป ทักทายนี่ เบิ่งต้นคริสต์มาสต้นนี้ คริสต์มาสต้นนี้ งาม พึ่งหอม อันนี้เป็น trail เนาะ เป็นทางย่าง สำหรับคนย่างออกเอ็กซ์ไซส์ นี่เป็นห้องตัวนี้ ไปหามันก็จะเป็นถนนใหญ่ แล้วไปทางนี้ มันก็จะเป็น park เนาะ เป็นสวนสนุก เป็นสวนสนุกน้อยๆ เป็นสวนเล่นนะ สวนเด็กเล่นแล้วก็ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่แหละ มันมี สนาม ตีเทนนิส เทนนิสโคร์ต กับเดินเตะบานเนาะ นี่แหละ สำหรับ มื้อนี้ฝนกับตกปล่อยๆแบบนี้งามหลายนะ เบิ่ง จักหน่อยก็สิออกมาสวนสโนว์ เพราะว่า ถ้าบ่สวนมันก็สิกองขึ้นสูง เวลาเพิ่นกองขึ้นสูงหลายแล้ว แล้วมันแน่นลงแล้วมันก็สิ มันสิตักยาก เพราะว่าสโนว์เปียก เวลาสโนว์เปียกตักยาก มันก็สิเฮ็ดให้ หนัก ส่วนขึ้นมาหนัก เนาะ มันสิตั้ง กล้องไว้เนาะก็สิ ออกมาส่วนเพราะว่า อ่า จักดูสโนว์เรามันก็ มันก็ตายเนาะ ยังบ่ได้ซื้อตัวใหม่เทื่อ มาพุดเดียวหนึ่งประมาณห้า ห้าหกอินละ นี่เด้อ มันเป็นพี่น้องเอ้ย กองบักใหญ่ หมายถึงว่าเพิ่นบ่แม่น สองสามอินแล้ว ประมาณห้าห้าอินแล้ว ประมาณสี่หกอินเลย เบิ่งพี่น้องเลย สนุก ตอนนี้เพิ่นยังเบาอยู่ สโนว์ยังเบาอยู่ กวดง่าย กวดสำบาย ไม่ต้องใส่จักรก็ได้ แต่เวลาสโนว์เปียก มันหนัก ตอนนี้มันยังดันสำบายอยู่ ตอนนี้มันยังดันสำบายอยู่เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นสโนว์เบา ต้องกวดสลิมสลิมเพราะว่า ไปก้อนเพิ่นนะ มันมาก้อนอยู่ สองข้างข้างซ้ายข้างขวา แบบนี้ เมื่อยเติบได้ ยังตกมาบ่ตก ตกมาเก๊กๆอยู่ แต่ว่าเรากวดไว้จั่งซี้มันก็ดี เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราปล่อยไว้ให้มันสูงขึ้นหลายเนาะ มันก็สิหนัก สโนว์มันก็สิแพ็กลง มันสิเต็งลงอะนะ แล้วมันก็สิเฮ็ดให้มันมีน้ำทั้งก้องแล้วมันก็สิหนัก ถ้าเราอะนะกวดไปเรื่อยๆ มันตกขึ้นมาเป็นเทื่อที่สอง อ่ามันก็สิประมาณ สี่ห้าอินช์ แล้วมันก็กวดง่าย แต่ว่าตอนนี้มันประมาณ ลงมาแล้วคิดว่าประมาณห้าหกอินช์แล้วเด้ พี่น้องเอ้ยคิดว่า มันประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวนี้ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็สิเต็มพอดีสิบอินช์คือเพิ่นว่าอีหลีแต่มันสิกายนั่น สิกายสิบอินช์ แต่ว่าตอนนี้เบิ่งเอา เบิ่งที่ตอน เบิ่งตอนข้อย ข้อยกวดไปหั่น มันก็ about สี่ห้าอินช์ สี่ห้านิ้วนะ สี่ห้านิ้วอืม อืม เนาะ พุ่นน่ะ โอ้ มันติดส่ำใดเนาะ พุ่นน่ะ มันติดส่ำใด มันหนาส่ำใดนะ ตอนนี้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขนาด ขึ้นมาเกาะเพิ่น ตื่นมื้อเช้ามาครับ มันจะเป็นปุ่มเป็นปุ่มเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังตกลงมาจากเทิงฟ้าพู้นแหละ นี่นะพี่น้องเด้อ นี่ เอ๊ะ มัว เห็นบ่ต้นแอปเปิลต้นนั้น เราซ่อมมันเราเนาะ เราซ่อมมันให้มันเป็นแฟนออกมา ให้มันเป็นแบบนะ ให้มันแบนออกมาแบบนั้นเนาะ เวลา snow จับ ตื่นมื้อเช้ามามันสิงาม แล้วเวลามันป่ง อ่า ใบไม้ อ่า ฤดูใบไม้ป่งมันก็สิเป็นดอกงาม ต้นนี้งาม แต่หมากเพิ่นก็ อ่า กินได้แซ่บอยู่เป็นส้มๆ คนก็บ่ค่อยกินปานใดส้มๆ คนเด็กน้อยมาเก็บไปกินส้มเนาะ เพิ่นอยากสีส้มๆหน่อยหนึ่งตอนมันเหิม ตอนสุกมาก็เป็นส้มๆหวานๆแซ่บอยู่ แต่ว่าเรากินบ่ไหวเพราะมันหลาย แล้วเราก็มีแต่เก็บไปเถาะไว้ทางหลังบ้าน ไว้ให้กระรอกเพิ่นกิน เนาะ อืม สิไปซ้ำ ซ้ำแก่นั่นก่อนเนาะ ซ้ำแก่นั่น ซ้ำตัวหน้าบ้าน ซ้ำหน้าบ้านให้ ซ้ำหน้าบ้าน ก็บ่อยากให้มันถึกเรือนนั่นน่ะ neighbor ปานใด บ่ให้ถึกแต่บ่ให้รู้แต่ว่าบ้านเพิ่น สิ่งบ่เบิด ตอนนี้เบาอยู่ แต่เวลาตอนมันเป็นน้ำ นะ ยังตกมาเซ็กๆอยู่ โอเค ส่ำนี้ก่อน มันตกลงมาตื่มกัน จะได้ออกมากวาดอีก เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เนาะ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งรถลูกชาย โอ้ไปด้วยสโนว์